สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้เราก็อยู่กับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดทาง realme นะครับ นั่นก็คือเจ้า realme 15 5G เนี่ยครับ ก็เป็นมือถือรุ่นใหม่ล่าสุดของเขาเลยเนาะ สเปคให้มาโหดให้มาจัดเต็มมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้ผมก็จะนำเข้ามาลองเล่นเกมลอง test เกมให้ทุกคนดูกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า feeling ในการเล่นเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง จะลื่นไหล smooth มากน้อยแค่ไหนนะครับ ในครั้งนี้ก็จะเป็นการ test ตัวเกม ROV ก่อนแล้วกันนะครับผม ก่อนจะเล่นเกมให้ทุกคนดูคะแนน AnTuTu ของเขาหน่อยแล้วกัน ตัวชิปเนี่ยก็จะเป็นตัว Dimensity 7300 Plus นะครับทุกคนก็เป็นชิปตัว 4 นาโนเมตรเนาะ test คะแนน AnTuTu ออกมาแล้วได้ที่ 770,000 เลยนะครับ ก็ถือว่าเยอะใช้ได้เลยนะครับผม มาพร้อมกับแรม 12 กิกตัวรอมเนี่ยให้มาที่ 256 กิกนะครับ ก็เป็นมือถือที่ผมว่าสเปคเนี่ยให้มาดีพอควรเลยนะครับสำหรับ rate ราคานี้เนาะ ชิปเป็นตัวแรงหน้าจออยู่ที่ 6.77 นิ้วนะครับ ความละเอียดที่ได้มาเป็น Full HD Plus panel หน้าจอเป็นตัวจอ AMOLED ครับ Refresh Rate สูงถึง 144 Hz ครับ แล้วค่าความสว่างของหน้าจอเนี่ยคือสูงมากครับ อยู่ที่ 4,500 nit เลย สูงสุดเลยนะครับ ในแบบประมาณ rate ราคานี้ โอเคครับ เข้าเกมมาแล้วครับผม เดี๋ยวเรามาดูตั้งค่ากราฟิกของเขาหน่อยแล้วกัน Dimensity 7300 Plus นะครับทุกคน ภาพ HD ปรับสูงมากได้ การแสดงผลปรับสูงมากได้ Particle ปรับสูงมากได้ครับ ตั้งค่าสนามรบก็ปรับได้ทุกอย่างครับ ก็เปิดได้ที่ 60 fps เนาะสำหรับตัว frame rate ของเขานะครับ มาพร้อมแล้วมาลุยกันเลยครับผม มาดูซิจะเป็นยังไงบ้าง ก็ทุกวันนี้อย่างที่ผมพูดไปนะครับผมว่าเทคโนโลยีของตัวแบตเตอรี่เนี่ยคือเขาแบบ ไปไกลมากๆเลยนะครับทุกคนรู้ไหมว่าเจ้า realme 15 5G เครื่องนี้เนี่ยได้แบตเตอรี่ความจุมาที่ 7,000 มิลลิแอมนะครับทุกคน แบตเตอรี่ 7,000 มิลลิแอมครับ ถ้าเป็นสมัยเมื่อก่อนนะ ตัวเครื่องอย่างหนาอย่างเต๋อครับ แต่ว่าเนี่ย ไม่ต่างจากสมาร์ทโฟนทั่วไปเลยนะครับ คือบางมากครับ แบต 7,000 มิลลิแอมที่บางมากๆ บางโคตรๆเลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับชาร์จไว 80 วัตต์ด้วยครับ ตัวเครื่องมีความบางอยู่ที่ 7.66 มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ 185 กรัมครับทุกคน ฟังไม่ผิดครับ แบตเตอรี่ 7,000 มิลลิแอมตัวเครื่องแบบบางแค่นี้ หนักแค่นี้นะครับ โอ้โห เทคโนโลยีนี่คือไปไกลมากครับ ก็ลื่นๆเนาะเนี่ยครับ การแสดงผลตัวจอภาพสวยสดสว่างดีมากครับ ใครที่ต้องการแบบมือถือจอแบบสว่างสวยๆแสดงผลออกมาได้แบบจัดจ้านเลยผมแนะนำเลยนะครับ และตัวนี้เขาก็แน่นอนมาพร้อมกับตัว GT Boost ครับ เป็นเอกสิทธิ์ของเขาอยู่แล้วนะครับผมในเรื่องการเล่นเกมก็จะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือช่วยเนาะ ลำโพงเป็นลำโพงคู่นะครับ เสียงก็มีมิติดีนะครับผมเสียงรอบทิศทางเลย กันน้ำกันฝุ่นได้ในระดับ IP69 ครับ ก็คือทนน้ำแรงดันสูง ทนน้ำร้อน 80 องศานะครับผม กันฝุ่นแบบขั้นสุดเลย ก็แน่นอนครับสำหรับพี่ๆไรเดอร์เนาะที่แบบ ต้องการสมาร์ทโฟนจอแบบสว่างสว่างทนๆเนี่ยตัวนี้ก็ตอบโจทย์ครับตัวเครื่องแรงด้วยใช้ทำมาหากินได้ด้วยแล้วก็ เอามาไว้แบบเนี่ยครับเล่นเกมได้ด้วยเนาะแล้วก็ในเรื่องงานคอนเทนต์ตัวนี้ก็อัดวิดีโอได้ที่ 4K เลยนะครับ
จงสังเกตศัตรูให้ดี
จอสวยมากครับหน้าจอแสดงผลออกมาได้สวยใสดีมากแล้ว feeling ในการสัมผัสตรงนี้คือ โอ้โหดูดนิ้วดีมากครับ frame rate นิ่งๆอยู่แล้วเนาะอยู่ที่60อยู่แล้วนะครับทุกคนในส่วนตัว frame rate ของเขา
ตามข้ามาเลย
นี่ ก็เนี่ยครับ touch แบบลื่นๆแบบนี้เลย การแสดงผลสวยสดงดงามดีตัวขอบจอแล้วมันแบบผมว่ามัน balance ดีตัวขอบจอของเขานะครับ และสิ่งที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งนะก็คือในเรื่องตัวสีของเขา ก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นสีไทเทเนียมที่ออกแบบน้ำตาลน้ำตาลหน่อยครับเป็นสูตรไทเทเนียม นี่ครับสวยมากสวยลงตัวเรียบหรูดีนะครับผมไม่เห็นสมาร์ทโฟนที่แบบทำสีแบบเรียบหรูแบบนี้ออกมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะยกเว้นใน สมาร์ทโฟนของฝั่ง Realme นะครับ ทำให้นึกถึงสมาร์ทโฟนแบบสมัยเมื่อก่อนเนาะในตัวของ Sony Ericsson นะครับ ที่เป็น Walkman ของเขาอะ ถ้าผมจำไม่ผิดเป็นซีรีส์ W อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวผม 890 W890 เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูทุกคนจะได้นึกภาพออก ผมชอบสมาร์ทโฟนที่แบบทำออกมาบางๆสวยๆแบบนั้นน่ะ เฮ้ยต้องเรียกมือถือสิเรียกสมาร์ทโฟนไม่ได้เนาะ <laughs> เมื่อก่อนเป็นปุ่มกด เป็นไงบ้างครับในช่วงที่เราฟาร์มบอกได้เลยนะครับว่า ลื่นไหล smooth ดีมากครับทุกคน ใครที่หาอยู่ใครที่เล็งอยู่นะผมว่า ไม่ควรพลาดครับไม่ควรพลาด อันนี้คือ feeling ในช่วงที่เราแบบเริ่มเกมมาเนาะช่วงฟาร์มนะครับผมไล่ตี monster นะครับก็ ลื่นไหล smooth ดีเดี๋ยวยังไงผมขออนุญาตไปอัพเวลก่อนแล้วกันเดี๋ยว เราค่อยตัดกลับมาดูในช่วงแบบชุลมุนอีกทีหนึ่งนะครับ เรากลับมาต่อกันครับผมตอนนี้ก็น่าจะอยู่ในช่วงแบบกลางๆเกมแล้วนะครับทุกคน ก็ต้องบอกว่าเล่นเกม ROV คือได้มันมากครับ ในเรื่องตัว feeling ในการเล่นนะครับลื่นไหล smooth ดีภาพสวยกราฟิกสวยครับหน้าจอสว่างสวยใสดีมาก ความร้อนคุมได้ดีครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับแผ่นระบายความร้อนขนาดใหญ่เนาะ
แม้จะต้องลุยฝ่าความตาย
นะครับการจัดการความร้อนถือว่าใช้ได้เลยครับใช้ได้เลยระบายความร้อนได้ดีมาก เข้าไปลูกพ่อเข้าไปโอ้โหมันอยู่2ตัวหลบก่อนหลบก่อน ตามไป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  มามา มามามาเอ้ยเราน่าจะโดนเราน่าจะโดน ยิงมันไปยิงมันไป มามาถอยนี่วิ่งเข้าวิ่งออกแบบนี้แหละนะมันจะมาดักผม โอ้โหต้องถอยครับต้องถอยเฮ้ยเพื่อนเรามาเพื่อนเรามา เฮ้ย คาดไปนิดเดียวคาดไปนิดเดียว โอ้โหแล้วไปอยู่อะไรตรงนั้นอ่ะ
ถูกโจมตี
มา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  มามา แอบอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกันเป็นไงบ้างครับโอ้โหผมนี่หายใจไม่ทันเลย คือแบบ ลื่นไหล smooth ดีมากครับสำหรับในเรื่องการเล่นเกม ช็อตต่อเนื่องก็ frame rate นิ่งๆเนาะอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับ อันนี้คือในช่วงแบบกลางๆเกมแล้วนะสำหรับ feeling ในการเล่นของเขา ทำออกมาได้ดีมากครับ
สุดยอด
ไปเราไปปิด job กันดีกว่าเนาะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ทุกคนคิดว่าผมจะปิด job ได้ไหม เดี๋ยว ขอเอา ตรงนี้ก่อนแล้วกัน เรามาจบเกมกันดีกว่าครับทุกคน มา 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 มาไปไหนไปไหนไปไหน มันอย่างนี้แล้วมันฮึกเหิมดีเนาะเข้าไปลูกพ่อเข้าไป โหยเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะเนี่ยถอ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 ย มาโอ้โหโอ้โหโดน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  เรียบร้อยไปแล้ว โอ้โหมันตามเฮ้ยมันตามมันตาม โอ้โหมันเกิดแล้วดับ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  เรียบร้อยไปไม่เป็นเลยเราโอ้โหเป็นไงบ้างครับใช้ได้เลยเนาะลื่นไหล smooth ดีมากนะครับทุกคน เรามาจบเกมกันดีกว่าครับ มาต้องได้แหละสักตัว มามามาสิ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  โอเคครับผมมา จบพอดีเลยเนาะก็เป็นยังไงบ้างสำหรับเจ้า realme 15G ลองเล่นเกม ROV นะครับก็เป็นสมาร์ทโฟนที่เล่นเกมได้สนุกมากครับความร้อนคุมได้ดีจัดการได้ดีลื่นไหล smooth ดีครับผมเล่นได้สนุกจริงๆครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ